ทำไมต้องบำรุงผิวหลายขั้นตอน อยากบำรุงผิวแต่ขั้นตอนทำไมมันเยอะเหลือเกิน มีหรือเปล่าที่ใช้ขวดเดียวแล้วสามารถบำรุงได้ทุกอย่างเลย สาเหตุว่าทำไมเราต้องบำรุงผิวหลายขั้นตอน เพราะว่าแต่ละวันผิวเราต้องเจออะไรมากมาย โดยที่เราไม่รู้ตัว อย่างเช่น มลภาวะ ควันรถ แสงแดด ความเครียด แน่นอนว่าอันดับหนึ่งคือการล้างหน้า เพราะการล้างหน้าช่วยชะล้างสิ่งสกปรกบนผิวหน้าของเรา ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละออง หรือว่าฝุ่นที่ติดตามรูขุมขน ควรเลือกโฟมหรือเจลล้างหน้าที่เหมาะกับสภาพผิวของแต่ละบุคคล ขั้นตอนต่อไปคือการบำรุงผิวหน้าจากการล้างหน้าแล้ว ควรซับหน้าหลังการล้างหน้าเบาๆ เพื่อไม่ให้เกิดการเกิดริ้วรอยในอนาคต และตามด้วยครีมบำรุงผิว หรือว่าเซรั่มบำรุงผิวตามสภาพผิวของแต่ละบุคคล เพื่อให้ผิวได้รับวิตามินเข้าไปเหมือนเราทานอาหารนะครับ หลังจากนั้นถ้าเป็นช่วงกลางวันก็ต่อด้วยครีมกันแดดที่มี เอส พี เอฟ ตั้งแต่ สามสิบ ขึ้นไป หรือถ้าเป็นก่อนนอนก็ควรทา night cream เพื่อทำให้ผิวนะมีความ boost มากขึ้น ถึงแม้ว่าการบำรุงผิวหน้าจะมีหลายขั้นตอนยกย่าง เพราะบางคนอาจจะมีขั้นตอนมากกว่า อย่างเช่นมีน้ำตบด้วย มี essence แล้วก็มี eye cream ด้วย นี่แค่เป็นส่วนหนึ่งของการบำรุงผิวหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตาม กดหัวใจให้ด้วยนะครับ